สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถบ้านเดิมๆ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกัน คันนี้เป็นเชฟโรเลต Aveo ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เขาเคยติดแก๊สแต่ถอดออกแล้ว เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เกียร์ออโต้เปลี่ยนได้นุ่มๆ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทั้งคัน สีสันสวยนะครับ รถคันนี้ก็ตั้งราคาไว้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านสามารถไปดูรถได้ที่เพชรบุรีนะครับ เบอร์โทรลิงก์โปรไฟล์ผู้ขายจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวจากผู้ขายกันครับ
อ่ามาใหม่ครับ เชฟ Aveo ครับมาใหม่ครับ อืมเชฟ Aveo ปีสิบเอ็ดนะครับ ปีสองพันสิบเอ็ดเอาใหม่เกียร์ออโต้ครับน้ำมันล้วนครับคันนี้ สีสันพอได้อยู่ครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับริ้วรอยมีบ้างครับ น้ำมันล้วนครับคันนี้ น้ำมันล้วนนะครับจะเคยติดแก๊สนะครับบอกก่อนนะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ แรงๆอยู่ครับตัวนี้ หนึ่งจุดหก แรงๆเลยครับ เกียร์ออโต้ครับผม ดูรอบคันนะครับ ความร้อนปกตินะครับคงที่ครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับความร้อน test มาแล้วนะครับ ให้ดูภายในนะครับ ภายในนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ เครื่องเสียงมีนะครับแต่ไม่ไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ เครื่องเงียบมากครับ เครื่องเกียร์นี่ปกติครับเปลี่ยนครับ ปกติทุกอย่างครับ ภายในสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับภายใน ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่ครับ เครื่องเงียบมากครับ เงียบกริบเลยครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ